น้าเล็กเดินตลาดวันนี้มาเจอ อของสะดุดตานะเป็น งาน handmade นะ สวยๆนะอันนี้คือ กระเป๋านะกระเป๋าที่ทำจากกระจูดนะ จากนครศรีธรรมราช นี่ดูราคาซิ ก็คือว่าไม่แพงนะราคาไม่แพงนะ เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ย นี่อยู่ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้ สองร้อยห้าสิบอ่านี่ฮะ เนี่ยงานถือว่าโอเคแล้วฮะงานฝีมือเขา เนี่ย งาน handmade นะฮะ ตัวนี้สองร้อยเท่ากัน สองร้อยห้าสิบเนี่ยฮะ เนี่ยกระเป๋าสะพาย สวยๆแล้วใส่ของได้เยอะแยะเลยฮะเนี่ย เห็นไหมฮะสวยไหม อืม เนี่ย เห็นไหมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย สองร้อยห้าสิบเองนะฮะ นี่ดู ข้างในก็ยังมีเหมือนแบบเหมือนตะกร้าเลยฮะเนี่ย นี่ เนี่ย สวยๆใหญ่นะเนี่ยเนี่ยกว้างยาวเป็นฟุตเลย อันนี้ราคาตกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้านะถ้าใบใหญ่อ่ะ
ใบใหญ่ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้านะนี่ฮะ กระเป๋าสวยๆสั่งตรงมาจากนครศรีธรรมราช
นี่ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นงานฝีมือ
อืมเนี่ยนะฮะนะ
ทำ
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบนะเออ
ค่ะทั้งเซตเลยค่ะ
สวยเลยนะเนี่ย
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นผ้าถุงลายน้ำไหลจากเหนือค่ะ
อื มนะนี่เป็นการผสมผสาน
จากจังหวัดอุตรดิตถ์ ค่ะ
จากอุตรดิตถ์ด้วย
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้เป็นงานใต้จากนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม อืมโอ้โหสองภาคเลยฮะ
เหนือผสมใต้เลยค่ะลูกผสม
เหนือเหนือกับใต้โอ้โหสวยสวยฮะสวยสวย
เอ่อลูกผสมเลย
อ่า
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบอ่านี่ส่วนตัวนี้เป็น
ตัวตัวนี้เป็นใบลานค่ะหายากมากค่ะในปัจจุบัน
ใบลาน อืม จากจากภาคไหนตัวนี้
จากใต้ค่ะนครศรีธรรมราชมีอยู่ที่เดียวค่ะหายากมาก
จากใต้เหมือนกันอืม อ่า นี่ เนี่ยสวย
อันนี้ต้อง อันนี้ต้องสั่งเป็นเวลานานเลยกว่าจะได้มา
ๆอ่าต้องต้องสั่ง
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบนะใบลานฮะเนี่ยโอ้โหมีหลากหลายสีเลยนะเนี่ยนะ
ค่ะหลายสีค่ะ
เห็นไหมใครชอบสีไหนเนี่ย เราไม่ต้องไปเอากระเป๋าแพงๆนะแบรนด์เนมเอาแค่อย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดเลยฮะ เห็นไหมฮะสวยงามจริงๆ เนี่ย พอเหมาะเลยโหซื้อเป็นของฝากเนี่ยงานเนี่ยปีใหม่งานสงกรานต์เนี่ยมีของไปฝากเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ย อ่าแล้วอันนี้ก็คือกระจูดเหมือนกันใช่ไหมกระจูด
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยเก้าสิบกับ
สองร้อยเก้าสิบนะมี เนี่ยมีซิปด้วยเนี่ยตัวนี้อือสีแดง เนี่ยจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย นี่ออกโทนเหลืองๆนะฮะ สวยงามฮะ นี่ อันนี้เป็นแบบ โอ้โหเยอะแยะเลยอันนี้เป็นแบบกล่องเนาะโอ้ยกล่องเนี่ยเนี่ย
ใส่ใส่ไว้ท้ายรถหรือว่า
อื มใส่ท้ายรถได้นะ
ได้ค่ะใส่ของ
นี่นี่ฮะ
จุกจิกได้
ใครที่มีเครื่องสำอางเนี่ยใส่อย่างนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ย เนี่ย ถือว่าเป็นของฝากชั้นดีเลยฮะเนี่ยนะ ส่วนใครที่อ่าอยากจะเก็บของในครัวนะก็มีฮะเนี่ย สวยๆเลย ตัวนี้เป็น ตัวนี้ก็
กระจูดค่ะ
กระจูดเท่าไหร่เนี่ย
สะพายร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้ากระเป๋าสะพายนะเนี่ยฮะสะพายสวยๆเนี่ยเนี่ย
ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ
อืมนั่นแหละ
โทรศัพท์ใส่ตังค์ได้จ่ายตังค์
ใส่ตังค์ได้ใส่โทรศัพท์ได้เอามีตังค์ใส่เต็มกระเป๋านี่ก็ถือว่าสบายเลยเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้เราส่ง ออนไลน์ป่ะมีคนสั่งแล้วส่งได้ป่ะ
ส่งได้ค่ะ
ส่งได้เนาะ
ค่ะส่งได้ค่ะ
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะฮะ
ค่ะ
อ่า นี่ฮะ สนใจสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับผม เนี่ยลูก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาชม งานฝีมือนะสวยๆ ที่น่าสนใจนะพวกกระเป๋ากระจูดกระเป๋าใบลานอย่างเงี้ยนะราคาเด็ดๆเลย ใครสนใจก็สามารถทักได้นะ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ